เป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับ ถ้ามีลุงข้างบ้าน อยู่ข้างบ้านเบสเนี่ยมาแปดปีแล้วนะครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งลุงคนนั้นน่ะ โดนรถชนตาย คุณเบสจะรู้สึกยังไงเมื่อทราบข่าวนั้น สวัสดีครับคุณเบสครับอาขอต้อนรับเข้าสู่รายการป๋าตึ้บทอล์กนะครับ เคยได้ดูไหมครับรายการนี้
อ๋อเคยครับ
เคยใช่ไหมครับ
เคยเคยมีเทปของอ่าคุณแม็กเจน
อืมเป็นไงครับชอบชอบอะไรครับรายการเราไหม
ชอบครับ ดูรู้ว่าเอามาจากไหน
รายการเราเป็นรายการถามตอบนะครับ อันไหนที่อ่าสะดวกใจที่จะตอบก็ตอบได้ อันไหนไม่ อ่าลำบากใจก็ไม่ต้องตอบก็ได้นะครับ
ครับ
โอเค เริ่มที่คำถามแรกนะครับ คุณเบสเริ่มเข้าสู่วงการได้ยังไงครับ
อืมตอนนั้นถ้าถ้าผมไม่ค่อยชัวร์เรื่องอายุนะครับแต่จำได้ว่าน่าจะตอนประมาณมห้าครับมห้าตอนนั้นคือ
อืม
คือเวลาไปสยามหรือว่าไปพวก เดินข้าวสารเนี่ยเราจะเห็นแบบคนเล่นเปิดหมวกเยอะมากครับแล้วเราเห็นเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงเราก็
อืม อืม
ทำได้นี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็ฝึกเล่นกีตาร์มานิดนึงแล้วก็เลยแบบไปยืนร้องเปิดหมวกอยู่ตรงสยามครับ
อ่าครับ อ่าครับ
ในใจตอนนั้นน่ะเรารู้สึกนะว่าเหมือนมีคนนะมองเราจากแถวๆคือผมเล่นอยู่แถว ปลาย บี ที เอส ใช่ไหมแล้วเหมือนมีคนมองตรงเนี้ยสักพักหนึ่งเขาก็เดินเข้ามาพี่
อืม
เขาก็บอกถามว่า
ครับ
ถามว่าเออในในชื่ออะไร บอกเบสครับอะไรเงี้ยบอกเออเราการนะเราหานักร้องนำอยู่
อืม
คือคือก็แลกเบอร์ครับแลกเบอร์กันแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ได้ไปเข้าร่วมกับวงการนะครับ
อ่าฮะ อ๋อ ก็คือหลังจากนั้นก็เลยได้เข้าวงการ
ใช่ครับ
อืมเอ้ย ไม่ใช่นะครับคุณคุณเบสที่ผมถามนี่ ผมหมายถึงเข้าวงการบันเทิงได้ยังไง
อ๋อ เออ คือตอนนั้นจำได้ว่า ได้ซ้อมบ่อยๆครับแบบกับการพอพอเริ่มสนิทกันมากขึ้นมันก็เลยเกิดความสนุกครับวงวงการมันก็เลยบันเทิงนะครับ
อ๋อ มันก็เลยเป็นวงการบันเทิงอย่างที่เขาบอกกัน โอเคครับงั้นคำถามต่อไปเลยดีกว่า
ใช่ครับ
อ่าผมอยากรู้ครับว่า ผลงานการแสดงครั้งแรกของคุณเบสเนี่ย คืออะไรครับ
อืมจำได้ว่าตอนอ่ามมหนึ่งนะครับมันมีค่ายลูกเสือครับที่ที่ที่เขาจะมีรวมเทพศิรินคือผมในเทพศิรินแล้วมันจะรวมทุกทุกเทพทุกสาขาเลยครับ
อือฮึ อ๋อ
อ่ามารวมกันแล้วผมก็แบบไปเต้นรอบกองไฟครับตรงตอนนั้นแบบสนุกดีครับมันก็เป็นเป็นอะไรที่แบบทุกสายตาจับจ้องอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอันนั้นก็เป็นการการแสดงครั้งแรกของคุณเบสแสดงอะไรครับตอนนั้น
อืม พอผม เป่าฟรุตฮะ
เป่าฟุต เป่าฟุตที่ฟุตเป็นที่เป็นเครื่องดนตรีเหรอครับ
ฟรุตที่แปลว่าผลไม้ฮะ
อ๋ออ้าวแล้วเป็นเป่าผลไม้อะไรครับ
อ่าเป็นทุเรียนหมอนทองครับ
อ๋อทุเรียนหมอนทอง หลังจาก การแสดงครั้งแรกผ่านไปแล้ว ทีนี้ภาพยนตร์เรื่องแรกของคุณเบสอะครับ อย่างที่รู้กันก็คือเรื่องอ่าเรื่องตั้งวงใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้เราทราบมาว่า คุณได้รางวัลจากเรื่องนี้ด้วย ซึ่งเป็นรางวัลอะไรครับ
อ่าได้รางวัลสุพรรณครับ
อ๋อนั่นก็คือรางวัลสุพรรณหงส์
สุพรรณบุรีครับ
เอ้าคุณเบสก็คนสุพรรณบุรีเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับ
คนที่ไหนครับเนี่ย
ผมคนบ้านโป่งครับ
เดี๋ยวนะบ้านโป่งมันราชบุรี
คือแม้ผมเขาอยู่บ้านโป่งแต่ว่ามาคลอดผมที่บ้านประมาครับ
อ๋อก็เป็นคนบางปะหมา เหมือนกันเลยนะ โอเค ทีนี้มาถึงคำถามต่อไปเลยก็เป็น
ป่าครับ
ครับ
อ่าเป็นภาคกลางเหนือครับ
อ๋อโอเคครับ ได้ข่าวว่าช่วงเนี้ยคุณเบสทำเบื้องหลังด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ทำเบื้องหลังด้วย
เป็นยังไงบ้างครับ
คือก็แตกต่างครับแตกต่างกับตอนที่เราเป็นนักแสดงเยอะพอสมควรเลยฮะ
อ๋อ ครับครับ
คือ แรกๆที่ทำมันก็จะ <laughs> มันมันมันจะงงงนิดนึงพี่ไม่รู้ว่าเออเราจะเริ่มยังไงดีเราต้อง
อืมก็
เราจะหยิบแป้งตรงนี้ยังไงวะเราจะ เราจะเราจะทำให้มันทันยังไงถ้าลูกค้ามาเยอะอย่างเงี้ยครับมันคือเรื่องของการ manage ที่เราต้องเพิ่มขึ้นแล้วบางทีนะพี่มันเรื่องเงิน
อืม
เราขายกล่องสามห้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราขายสามห้า ถ้าเขาซื้อสามกล่องเราลดให้เขาได้ไหมเนี่ยมันก็จะเป็นโปรโมชั่นอะไรเงี้ยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคุณเบสเออเบื้องหลังอะไรครับเนี่ยทำไมมีแป้งด้วย
เป็นเบื้องเบื้องยนต์หลังกองถ่ายครับอันนี้ผมขายอยู่หลังกองถ่ายเอามาให้ลองครับ
อ๋อ อันนี้คือขายอยู่หลังกองถ่ายเลยเป็นเบื้องหลังนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เอ๊ะช้อนดีกว่าไหมฮะ ตอนนี้เอามาให้ป่าฝากโปรโมท
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ฝากให้โปรโมทโอเคครับอันนี้เบื้องยวนของคุณเบสนะครับ
ฝากโปรโมทฝากโปรโมทด้วยครับ ครับ
ก็คือขายอยู่หลังกองถ่าย
ใช่ครับ
โอเคเป็นเบื้องหลังไปเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้อยากรู้ว่า ตอนคุณเบสไปถ่ายเพลงอ้าวเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือจำได้ว่า ตอนที่ไปเล่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเพลงอะไร
อือฮึ
เขาก็ไม่ยอมบอกชื่อเพลงผมว่าเออเพลงนี้เพลงอะไรแต่ว่าแต่มีการส่งให้ฟัง
อ๋อ อ่าอ่า
ก็ ไปเจอถ้าถ้าพี่ได้ดู เอ็ม วี มันจะอยู่ในในบ้านเยอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อยู่ตรงนี้เยอะอยู่แบบพื้นที่
อ่า
indoor อะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ
มันก็ มันร้อนอบอ้าวครับตรงนั้นแล้วแล้วผมก็บ่นมา
อือฮึ
อบอ้าววันเนี้ย
อืม
พี่อะตอมชอบเขาบอกเอ้ยเบสพี่หาชื่อพี่พี่ยังหาชื่อเพลงไม่ได้พอผมพูด
เอ้ย
แบบอย่างนี้เลย
อ่าอ่า
อบอ้าวเงี้ย
พี่อะตอมบอกเฮ้ย อันนี้เอาใช้ชื่อเพลงเลย
ใช่ใช่ครับ ตอนแรกตอนแรกอ่ะเพลงเขาไม่ร้องว่าอ้าวเฮ้ยนะว่าร้อนเฮ้ย
อ้าว อ่า อ๋อคือตอนแรกท่อนมันเป็นอย่างนี้
ใช่ครับแล้วเขาแบบจำท่าได้ไหมพี่
อ่าอ่า
อบอ้าวอย่างเงี้ย
อ่า
เบสพี่ชอบก็เลยหลังจากนั้นเพลงก็เลยเปลี่ยนครับเป็นอ้าวเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่เท่ากับว่าเอ่อ ถ้าวันนั้นคุณเบสไม่ได้ทำท่านี้ เพลงนี้ก็คือไม่ได้ชื่อนี้เลย
อาจจะชื่อแบบเพลงแบบร้อนจากอะตอมอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหอันนี้ต้อง ต้องขอบคุณคุณเบสนะครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเพลงที่จำติดหูเลยตั้งแต่วันนั้น
ใช่ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้เรามาต่อเรื่องของรายการคุณเบสมากดีกว่าอันนี้คือทีมงานเราแล้วก็ป๋าก็ได้ดูแล้วนะครับ
ครับ
ติดตามมาโอ้โหทุก อี พี เลย ชื่อรายการว่า The Best Show
ใช่ครับ
นะครับ ในรายการเนี่ยเขาก็จะเชิญแขกรับเชิญเข้ามาพูดคุยเรื่องเรื่องหนังใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ผมอยากรู้ว่า คุณเบสเนี่ยชอบหนังแนวไหน
โห
ชอบดูบ่อยอะไรอย่างนี้เลยครับ
ถ้าถ้าหืมดูบ่อยมากๆคือช่วงนี้ต้องบอกว่า
อืม
หนังที่มันเกี่ยวกับสัตว์อะไรเงี้ยครับ
อืมเกี่ยวกับสัตว์ทีนี้ ในนั้นมีนักแสดงเยอะไหมครับ
อืมไม่ไม่ไม่ค่อยครับ
ในเรื่องในเรื่อง ไม่ค่อยเลยเหรอ
ใช่ครับไม่ค่อยเยอะครับอันนี้มัน
ประมาณประมาณได้ไหมครับ
เอ่อ ถ้าเรื่องที่ดูล่าสุดก็เป็นคนสองสัตว์หนึ่งครับ
คนสองกับอีกสัตว์
ใช่กับม้าครับม้า
แล้วคนนี่คือ พระเอกนางเอกหรือไงฮะ
เอาไม่ไม่ครับสัตว์นี่จะเป็นพระเอก
อืม
ส่วนใหญ่ก็นางเอกก็จะมีเป็นเป็นคนอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ แต่ที่ป๋าเคยดูผ่านๆมานะครับมันจะเป็นคนหนึ่ง กับงูอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นงูเหลือม
อืม
อ่าคนก็จะเป็นผู้ชายครับ
อ๋อ
ผู้ชายแล้วก็งูจะเป็นเพศหญิง
อืม
อื มที่อันนี้ที่ที่ป๋าเคยแบบ ดูผ่านๆมาและอันนั้นพอจะจำชื่อเรื่องได้ไหมอันนั้น
อืมชื่อเรื่องผมจำไม่ค่อยได้เลยครับป่าจริงๆอันนี้ยอมรับจริงเลยเพราะว่าปกติเป็นคนจำเฉพาะพวกหมวดหมู่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อหมวดหมู่เอาอย่างนี้แล้วกันอ่ามันมันชื่อหมวดหมู่อะไรครับหมวดหมู่นี้
อ่า Animal
Animal อ๋อก็ตรงๆเลยตรง
ตรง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 ๆครับน่าจะตรงตรง
ตรงๆเลย
ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้คนเล่นมาเยอะมากครับ
อืมพอจะเล่าตอนจบให้ฟังได้ไหมครับ
ผมไปไม่ถึงอ่ะ
ไม่เคยดูจนจบเลยอ๋อแล้วเราชอบได้ยังไงป่าก็งงเหมือนกัน
ไม่ไม่ถึง ผมรู้สึกว่ามันมันมีเสน่ห์ครับมันมีเสน่ห์ช่วงจังหวะแบบ
ตอนตอนไคลแม็กซ์มีไหม
ช่วงช่วงช่วงไคลแม็กซ์ครับ
ถือว่า นักแสดงผู้ชายน่าจะ แสดงได้อย่างเต็มที่
เต็มที่อยู่ครับ
เต็มที่นะครับ
แต่บางทีน้องก็งง
อืมน้องหมายถึงน้องม้า
ๆใช่
อ๋อเพราะว่าแน่นอนมันเราคุยกันคนละภาษา
ใช่ครับน้องจะงงๆนิดนึง
อ๋อแต่แต่น้องเขาก็เล่นได้
แต่เล่นเล่น ก็เล่นได้ครับแต่ก็จะน้องบางทีน้องจะแบบเอองง
เล่นได้ ด้วยสัญชาตญาณเขา
ด้วยสัญชาตญาณครับ
อืมเขาเล่นแรงไหม
บางทีไม่ครับบางทีแรง
บางทีบางทีก็แรงนะเพราะว่าม้าก็ถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่เหมือนกัน
สัตว์ใหญ่ครับ
ก็แน่นอนว่ามันคนละไซส์กันคนกับม้านะครับ
ครับ
เล่นด้วยกันก็อาจจะมี
กระทบกระทั่ง
เล่นเล่นบทอาจจะบางทีไม่เข้าไม่เข้ากันใช่ไหมครับแต่ถ้าเล่นเข้ากันเมื่อไหร่เนี่ย
เป็นเรื่อง แต่ว่ามีมันมันมีเรื่องหนึ่งอะครับที่ในช่วงหนึ่งก็ดังมากๆแต่ไม่แน่ใจว่าป๋าเคยดูไหมนะครับอันนี้เป็น
เป็นเป็นอินดี้ไหมหนังอินดี้ไหมอันนี้
อืมตอนนั้น production ก็ค่อนข้างจะดูโอเคอยู่ครับไม่แน่ใจว่าอินดี้หรือเปล่าเรื่องเรื่อง
อ่าฮะ
detail ผมไม่แน่ใจ
เป็นไงบ้างครับในในหนัง
ส่วนนักแสดงเรื่องนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นผู้หญิงสองครับแล้วก็เป็นแก้วหนึ่งไป
อืมโอ้โห คือในในเรื่องมีแค่ นักแสดงผู้หญิงสองแล้วก็แก้วแค่นั้นเลยเหรอ่ะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับมีแก้วครับ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นหนังอันนี้ อันนี้น่าจะแปลกที่สุดเท่าที่ ป่าเคยเคยเคยได้ฟังมาแล้วนะ
ใช่ครับผมตอนนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าจำได้ว่าเปิดดูแว็บเดียวเองอะ
แล้วก็ไม่ไม่ดูต่อเลยครับ
ใช่ครับ
มันความรู้สึกมันเป็นไงครับดูจบแล้ว
ไม่ไหวครับ
น่าจะโอ้โห แบบน่าจะ น่าจะเป็นแนวแบบว่า horror นิดนึงน่าน่าจะ
มันมันเรียกว่ามันกระทบจิตใจดีกว่าครับมัน
อ๋อ
มันเห็นแล้วมันรู้สึกสะเทือนแบบ
มันค่อนข้างภาพมันค่อนข้างเรียวหรือเปล่า
รุนรุนแรงครับ
มันคือเหมือนจริงเลยอะ
มันมันมันจริงมากอะครับ
จริงมากมีชื่อเรื่องไหมฮะหรืออันนี้
ถ้าจำไม่ผิดชื่อทูทูอะไรครับครับ
ทูทูทูเมื่อกี้ผู้หญิงก็น่าจะเป็นแบบ two girl ไหม two girl
อ๋อ Two Girls One Cup ครับ Two Girls One Cup ใช่ครับ
อ๋อโอเค มาถึงคำถามอีกคำถามหนึงครับทีนี้เกี่ยวกับเนี่ยแหละการแสดงนะครับ เห็นมาว่าคุณเบสโอ้โหตั้งแต่เล่นหนังก็ได้รับบทบาทมาเยอะ เยอะไหมครับแตกต่างกัน
ก็หลากหลายครับ
หลากหลายเลย
ใช้คำว่าหลากหลายหลากหลายประมาณหนึ่งนะครับ
ทีนี้ถ้าให้คุณเบส เลือก คุณเบสอยากรับบทอะไรอีกไหม
ถ้าเลือกได้อยากบทอะไรใช่ไหมอยากได้บทอยากได้
บทที่บทที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
อืม บทหมูครับ
บทหมู อ๋อหมายถึงว่า เราแสดงเป็นหมูใช่ไหม
บทหมูที่ตลาดเนี่ยแหละครับตรงร้านขนมเบื้อง คือวางแผนไว้ว่า
อ๋อ
ขายขนมเบื้องพอโอเคแล้วเนี่ยเราก็จะบดหมูต่อ
ก็คือหลังจากเรามีงานการแสดงแล้วอันนี้ก็คือเป็น อีกบทหนึ่งที่เราอยากจะทำก็คือบทบทหมูเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ บทเราสนเราอยากบทละเอียดหรือบทหยาบ
จริงๆชอบชอบความหยาบๆนิดนึงครับมันมันได้ texture กว่า
อืมเวลาเรากินนะนะ
ใช่ครับมันไม่ไม่เด้งมากมันยังเหมือนแบบเราได้เคี้ยวหมูอยู่อย่างเงี้ย
แล้วแล้วถ้าเราไปทำบทหมูจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าบทหยาบ เราจะเนื้ออย่างเดียวหรือเนื้อผสมกับมันด้วย
เวลาเวลาผมบดบดบดเนื้อหมูเนี่ยจะไม่ค่อยผสมอะไรครับ
อืมก็คือเป็นเนื้อล้วนเนื้อล้วนๆนั่นแหละนะ
เพียวๆเลยเพียวๆใช่ครับเนื้อล้วนเลย
เนื้อล้วนเลยโอเคครับก็ค่อนข้างจะเป็นเอ่อบทที่ไม่ค่อยมีใคร เท่าไหร่นะไม่ค่อยมีใครใช้
คือคือคือเห็นบ้างครับพี่ตามตลาดแต่ว่าก็เราเราอยากลองเข้าไปทดสอบบทบทนี้ด้วยตัวเอง
อ่าใช่ใช่ อืมแต่แต่ก็ต้องระวังนะคุณคุณเบสเพราะว่า เห็นป๋าเห็นข่าวมาเยอะก็คือ เวลาบดหมูแล้วมือมือมันจะเข้าตรงเครื่องใช่ไหม
อุ้ยอันนี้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 เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆครับเพราะว่ามันมันก็ต้องเรียนรู้เรียนรู้ต่อไปใช่ครับ
ใช่ใช่ มีสมาธิ ต้องใช้สมาธิเยอะ
ต้องต้องมีสมาธิ
ใช่ใช่ครับไม่งั้นนี่
นิ้วอาจจะหายนะครับ
นิ้วอาจจะหายเลย
ใช่ครับ
ก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ
อืม
อ่ะพูดถึงหนังอีกสักคำถามหนึ่ง
ได้ครับ
ถ้ามีหนังให้คุณเบสเลือกสองเรื่อง คุณอยากแสดงเรื่องอะไร ผมมีให้เลือก
อ่าครับ
ระหว่างนี่เลยครับ Spider-Man No Way Home กับ ดึกดำดื๋ย
จริงๆก็เลือกเลือกค่อนข้างง่ายมากนะพี่ อืมก็จริงๆชอบถ้าชอบเลยตัวนี้
อืม เราชอบแบบแน่นอนนน่าจะชอบถ้าเลือกง่ายนี่น่าจะชอบแบบความความแมสอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ
อืม
ก็จะเลือกเล่นดึกดำเดยครับ
โหดึกดำดื๋ย ป๋าได้ยินเรื่องนี้มาจริงๆมันก็เป็นหนังรางวัลนะจริงๆได้ได้ยินมานานมากแล้ว
ใช่ ใช่ครับเคยได้ยินเคยได้ยินตอนนั้นคือออกทีวีหลายช่องมากครับดึกดำเดย
อืม ทำไมเราถึงชอบเสน่ห์ของเรื่องนี้
ผมชอบวิธีคิดของตัวผู้กำกับด้วยครับ
อืม
มุมมองที่เขามองต่อสังคมผมว่ามัน
จริงๆจริงๆตั้งแต่ชื่อเลยไหมตั้งแต่ชื่อหนังเลยไหม มันดูเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่
มันมันมี creativity นะพี่มันเหมือน มันเหมือนเป็นการเล่นคำกับดอเด็ก
โอ้โห
ถูกไหมฮะมัน
จริง
ดึกดำดื่ยมันฟังครั้งแรกแล้วมันแบบเอ้ยคำเนี้ยคนคิดคือแบบ โคตรเก่ง
ๆจริงๆมันมันเอาง่ายๆเลยเรายังไม่ต้องไปดูหนังเลยนะ แค่ชื่อ
อืม
จะสะดุดก่อนเลยคำนี้ชื่อเรื่องนี้
ใช่ ดึกดำดื่ยพี่ บ่งบอกทุกเรื่องของหนัง มันมันเป็นเป็นเรื่องของความครีเอทีฟครับจริงๆก็เลยชอบมาก
ความหมายด้วยด้วยด้วยตัวของชื่อหนังนะครับ ดึก ดึกนี่เรารู้แล้วว่ามันมันน่าจะหมายถึงแบบมืดมืด
มืดมืด
มืดมืด
พระพระจันทร์ขึ้นนะครับ
ดำ
อืม
ดำนี่ยิ่งมืดเลย
อืม
มืดกว่า แล้วดื๋ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่ามันแปลว่ามืดมากมืดที่สุดเลย มันคือมืดดื๋ย นะครับ ทั้งหมดนั่นก็คือคำถามที่เราได้ถามคุณเบสไปแล้วคุณเบสก็ตอบเรียบร้อยโหก็เรียกได้ว่า มีทุกรูปแบบเลยครับคำถาม
ครับ
เขาเรียกว่าตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มเข้าวงการจนถึงปัจจุบันนะครับ สุดท้ายนี้ครับ แน่นอนว่าคุณเบสมีชื่อเสียงมาจากการเป็นนักแสดง เอาจริงๆคือป๋าอยากลองส่งบทให้คุณเบสเล่นสักบทหนึ่งก่อนก่อนจะจากกัน ได้ไหมฮะ
อ๋ออ๋อยินดีครับยินดีครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวป๋าจะสมมุติเหตุการณ์แล้วให้คุณเบส acting นะครับต่อหน้ากล้องเนี้ยแล้วก็ปิดรายการเลย
เดี๋ยวผมขอทำสมาธิ
นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าจะพูดโจทย์ ไปให้นะครับ พร้อมไหมครับ
ครับพร้อมครับ
เป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับ ถ้ามีลุงข้างบ้าน อยู่ข้างบ้านเบสเนี่ยมาแปดปีแล้วนะครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งลุงคนนั้นน่ะ โดนรถชนตาย คุณเบสจะรู้สึกยังไงเมื่อทราบข่าวนั้น
เอา action ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าจะนับแบบกองถ่ายนะครับ อาแสง
อ่าพร้อมครับ
เสียง
พร้อมครับ
แอร์
อ่าเปิดแล้วฮะ
น้ำประปา
อ่าเปิดได้ครับใช้ได้
โอเคนะอ่าห้า
พร้อมครับ
ไม่ใช่ครับป๋านับถอยหลังเฉยๆห้าสี่สามสอง
อ๋อโอเคครับ
action
ลุงไม่น่าตาย ลุงไม่น่าตาย
ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมรายการป๋าตึ้บทอล์กนะครับ และถ้าชอบเนื้อหารายการของเราโปรดกดไลค์ใน Facebook กด See First เพื่อที่จะมั่นใจในเห็นตอนใหม่ๆในรายการของเรา และกด Subscribe ในช่อง YouTube Channel ของเรานะครับและกดกระดิ่งที่บ้านคนอื่น เพื่อได้เตือนเขาว่าป๋าตึ๊บตอนใหม่ๆออกมาแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมรายการป๋าตึ๊บทอล์กนะครับ